สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับหูฟังรุ่นใหม่จากทาง Audio Technica ครับตัวของ ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า ตัวนี้ครับเป็นหูฟังที่น่าจับตามาก แล้วก็ผมคิดว่าหลายคนกำลังตามหารีวิวหูฟังตัวนี้อยู่ว่ามันแจ๋วจริงๆไหมมันใช่ไหมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวหูฟังตัวนี้ผมว่าโอ้ทาง Audio Technica เขาใส่ทุกอย่างมาเต็มจริงๆนะครับ ทั้งเรื่องของคุณภาพเสียง เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานครับ เรื่องของการใช้คุยโทรศัพท์ ซึ่งถ้าจะเอาแบบเริ่มต้นกับตัวของหูฟังตัวนี้ถ้าตามหน้ากล่องผมว่าทุกคนคงเห็นกันแล้วเนี่ยครับ ก็คือเขาจะบอกว่าเขาเป็นหูฟังที่มีความสามารถของตัว Hybrid Noise Cancelling ครับ พอผมเห็นตอนแรกก็งงๆว่า เอ๊ะ ตัวของ ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า ตัวนี้ไอตัวของ Hybrid Noise Cancelling เนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งจากที่ผมใช้มาประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆสามอาทิตย์เนี่ย อันนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนเลยเนี่ย จริงๆเนี่ยตัวของ Hybrid Noise Cancelling บนหน้ากล่องเนี่ยมันคือเรื่องของฟังก์ชันที่เป็นตัวของ Adaptive Noise Cancelling นี่แหละหรือตัว เอ เอ็น ซี เนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่ามันมีความสามารถอื่นๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับสเปคอื่นๆของตัวหูฟังที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหูฟังที่รองรับเรื่องเสียงของ สามหกศูนย์ Reality Audio ด้วย แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่แอปของตัว Music Streaming นะครับว่า support ในเรื่องของเสียง สามหกศูนย์ ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า รองรับในเรื่องของการสั่งงานตัวของ Alexa ในตัวหูฟังนะครับ มีความสามารถในเรื่องของการชาร์จแบบ wireless ที่ตัวของกล่องเก็บของหูฟังด้วย ซึ่งกล่องเก็บของหูฟังเนี่ยรวมตัวแบตเตอรี่ของหูฟังเข้ากับกล่องเก็บเนี่ยเราจะสามารถใช้งานรวมๆกันเนี่ยได้ประมาณสัก สิบแปด ชั่วโมงครับ การชาร์จแบตเตอรี่เต็มหนึ่งครั้งให้หูฟังเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ร่วมๆประมาณสัก ห้า ชั่วโมงกว่า หก ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับในเรื่องของการกันเหงื่อกันน้ำเนี่ยตามสเปคนะครับที่อยู่บนหลังกล่องเนี่ยเขาบอกว่าเขารองรับในเรื่องของการกันเหงื่อกันน้ำเนี่ยในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นั่นหมายความว่าจะสามารถกันละอองเหงื่อละอองน้ำเนี่ยได้แบบคร่าวๆประมาณหนึ่งตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆของตัวหูฟังนะครับ ซึ่งตัวหูฟังเนี่ยอันนี้ผมมาให้ดูก่อนเออเป็นหูฟังที่ผมว่า Audio Technica เขา craft มาเลยอะตัวกล่องเก็บของตัว ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เนี่ยสามารถที่จะเปิดฝาแล้วกางได้พอสมควร เวลาที่เราหยิบจับตัวหูฟังเนี่ยจะทำให้เราสามารถจะหยิบจับตัวหูฟังได้ง่ายอาจจะไม่ติดฝานะครับ มันจะไม่ได้เล็กจนแบบรู้สึกว่าตัวฝาเนี่ยมาขวางเวลาที่เราหยิบตัวหูฟังขึ้นมา มันจะแบบไม่ได้แบบชนกับมืออะไรแบบนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นความใส่ใจของตัว Audio Technica นะครับ มีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมอ่านอยู่บนหน้าเว็บเนี่ยแล้วผมไม่เข้าใจว่าว่ามันทำงานยังไงเนี่ยถ้าใครไปดูที่หน้าเว็บ Audio Technica เนี่ยก็คือเรื่องของฟังก์ชันที่อยู่ท้ายๆหน้าเว็บเลยครับตรงนี้ก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Antibacteria Deep ยู วี แอล อี ดี Sterilization ตรงนี้ผมพยายามดูนะครับว่ามันทำงานยังไงอันเนี้ยก็พยายามส่องดูเอ๊ะว่าตอนทำทำงานมันมีแสงอะไรออกมาจากกล่องไหมเพราะว่าจังหวะเปิดอะเหมือนแสงมันก็หายไปนะครับผมเข้าใจว่าฟังก์ชันเนี้ยอาจจะหมายถึงว่าเวลาที่เก็บเข้าไปเนี่ยแล้วก็มันอาจจะมีการทำงานในเรื่องของการ ฉายแสง ยู วี อยู่ข้างในกล่องเพื่อฆ่าเชื้อโรคให้กับหูฟังด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีนะเออตรงนี้เอออันเนี้ยเป็นฟังก์ชันโดยรวมครับ ทีเนี้ยมาถึงตัวของหูฟังเนี่ยว่าตอนใช้งานมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวของหูฟังเนี่ยต้องบอกว่าตัวของ Audio Technica เขาใส่มาเต็มมาก ตัวดีไซน์เนี่ยเออมันเป็นหูฟังลักษณะที่เป็น in-ear เวลาที่ใส่เข้าไปเนี่ยต้องบอกว่าใส่ค่อนข้างสบาย จะไม่ได้รู้สึกว่าแน่นจนอึดอัดหูแต่อย่างใดนะครับ สิ่งที่ผมชอบในหูฟังตัวนี้นะครับก็คือตรงบริเวณที่เป็นก้านของหูฟังเนี่ยทาง Audio Technica จะมีปุ่มกดจริงๆ มาให้ด้วยครับ เราสามารถกดเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งตัวฟังก์ชันนี้เราสามารถไปดูรายละเอียดได้จากในตัวแอปของตัวหูฟังนะครับ รวมถึงมีหน้าสัมผัสที่เป็น Touch Control อยู่ในตัวหูฟังด้วยตรงบริเวณโลโก้ Audio Technica ครับ ตอนแรกที่ผมได้มาผมก็โหตื่นตาตื่นใจมาก ก่อนนั้นเนี่ยเราจะคุ้นเคยว่าถ้าเป็นหูฟังที่เป็นลักษณะ Touch Control ก็จะเป็นแบบแตะๆอย่างเดียว จะไม่มีปุ่มกดจริงๆ ถ้าหูฟังอันไหนที่เป็นลักษณะที่เป็นกดปุ่มจริงๆ ก็จะไม่มี Touch Control เป็นส่วนใหญ่ แต่คือไม่ใช่กับตัวของ Audio Technica อันนี้ครับ ตัวของ ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า เนี่ยเขาใส่มาทั้งที่เป็นตัว Touch Control แล้วก็มีการกดปุ่มจริงๆด้วย ซึ่งฟังก์ชันของเขาเนี่ยพอเขามีทั้งสองอย่างมาพร้อมกันเนี่ยมันสามารถกดได้หลากหลายมากนะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะกดได้ทั้งเวลาที่กดปุ่มจริงๆเนี่ยอย่างเช่นกดที่หูฟังด้านซ้าย ก็จะกลายเป็นว่ากดหนึ่งที่เพื่อเป็นการเพิ่มระดับเสียง กด สอง ที่เพื่อเป็นการลดระดับเสียง แล้วก็ถ้ากด สาม ที่ติดติดกัน ก็จะเป็นการเข้าสู่โหมดตัว Hear Through ของหูฟัง หรือตัวของ Transparency Mode เวลาที่เราต้องการเสียงรอบๆบริเวณเนี่ยให้เข้ามาที่หูฟังอะไรแบบนั้นครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นการกดที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง รวมถึงตอนแตะๆหูฟังเนี่ยก็จะเป็นตัวฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันครับ ตรงเนี้ยเราต้องไปทำความเข้าใจในตัวของหูฟังในตัวแอปของหูฟัง Audio Technica กันก่อนนะครับ ในด้านการใช้งานหูฟังตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าผมชอบตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มฟังเลย ผมชอบเรื่องแรกของหูฟังตัวนี้ตั้งแต่เห็นบนหน้ากล่องแล้วว่าสีของตัวหูฟังเนี่ยมันดูแปลกๆ มันดูไม่ใช่สีดำนะตรงนั้นสีที่ตัวของหูฟัง ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า เนี่ยมันคือสีที่เป็นลักษณะเป็นโทนที่เป็นเหมือนสีทองแดงนิดๆครับ เป็นสีระเรือระเรือทองแดงที่มีการรมดำอีกทีหนึ่งนะครับ อันดับถัดมานะครับที่แบบผมหยิบมาแล้วผมชอบเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนักของตัวหูฟังตัวนี้มีความเบาไม่ได้รู้สึกว่าหนักอะไร แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความ lean อยู่พอสมควรครับ เวลาที่ใส่เข้าไปเนี่ยตรงเนี้ยผมจะรู้สึกว่ามันไม่ได้อื้ออึง มันไม่ได้แน่นหูมาก มันเป็นหูฟัง in-ear ที่ใส่ค่อนข้างสบาย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบ แล้วก็ถัดมานะครับที่พอใส่หูฟังเสร็จเนี่ยแล้วผมชอบเลยทันทีเนี่ยก็คือเรื่องเสียงของหูฟัง ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า ครับเอาเป็น balance เสียงที่ดีมาก เสียงกลางเสียงร้องทำได้กลมกล่อม เสียงสูงเนี่ยมีมิติ ค่อนข้างดี แต่คือเสียงที่ผมรู้สึกว่าเป็นจุดตัดกับหลายๆคนก็คือเรื่องเสียงเบสเสียงต่ำที่หลายคนก็จะชอบในเรื่องของความตุ้มตามที่แบบขอเบสแบบหนักหน่อย มันจะได้แบบดูสะใจอะไรแบบนี้แต่กับอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เป็นคนชอบ balance เสียงที่มันกลมกล่อมกลมกล่อมเรื่องเสียงเบสเสียงต่ำมีน้ำหนักพอสมควรแต่ไม่ได้ตุ้มตามมากเนี่ยตัวหูฟังตัวนี้มันใช่สำหรับคุณมากๆครับตัวของ ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า เนี่ยเวลาที่เราฟังเนี่ย balance เสียงของตัวต่างๆมันจะแบบอยู่กลมๆแบบนี้มันจะไม่ได้แบบโอ้โหโดดออกไปแบบมากๆด้านใดด้านหนึ่งเวลาที่ใช้หูฟังตัวเนี้ยฟังเพลงเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเสียงเนี่ยเราฟังได้นานมันจะไม่ได้เมื่อยล้าหูครับอันเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่นที่ผมว่ามันซ่อนไว้อยู่กับตัวของหูฟังตัวนี้ครับสิ่งสำคัญของหูฟังตัวเนี้ยตั้งแต่ที่บอกไปตอนต้นนะครับก็คือเขามีตัวของที่เป็นเรียกว่าตัวของ Hybrid Noise Cancelling อันเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็คือตัวของ Active Noise Cancellation นี่แหละแต่ความพิเศษของหูฟังตัวเนี้ยเวลาที่เราเปิดใช้ตัวของ Hybrid Noise Cancelling เนี่ยเราสามารถที่จะ Optimize ตัวของเสียงที่มันตัดเสียงรบกวนเนี่ยออกไปได้จากในตัวแอปครับเวลาที่เราเข้าไปในแอปเนี่ยในส่วนของตัวที่เกี่ยวข้องกับตัวของ Noise Cancelling เนี่ยเราจะสามารถตั้งค่าได้เลยครับอันแรกที่ผมว่าทุกคนต้องได้ลองกันอยู่แล้วเนี่ยก็คือการใช้ให้ตัวของหูฟังเนี่ยมันคำนวณในเรื่องของการตัดเสียงว่ามันจะอยู่ประมาณไหนให้เหมาะสมกับหูของเราเออมันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะในตัวแอปแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยที่ผมชอบนะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกนะครับตัวของโปรไฟล์การตัดเสียงรบกวนเนี่ยให้เหมาะสมกับในแต่ละสถานที่ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นในบ้านเวลาที่ออกไปข้างนอกนะครับในยานพาหนะอย่างเช่นรถไฟแบบเนี้ยสามารถทำได้แล้วก็ที่สำคัญมีโปรไฟล์ตัวของ noise cancelling เนี่ยเวลาที่อยู่บนเครื่องบินด้วยผมลองกดกดดูเนี่ยคือมันจะมีความแตกต่างในเรื่องของความเงียบของตัวหูฟังเวลาที่มันตัดเสียงรบกวนออกไปนะครับจากที่ผมได้ใช้ในตัวของหูฟัง ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เวลาที่ออกไปข้างนอกนะครับผมไปรถไฟฟ้าลองดูทั้ง เอ็ม อาร์ ที ทั้ง บี ที เอส เนี่ยเวลาที่ใช้ตัวของ ที่เป็นตัวของ noise cancelling ในตัวของหูฟังเนี่ยมันตัดเสียงได้โอเคมากนะทุกคนเฮ้ยมันไม่ไก่กานะตรงนี้ใครที่เคยมองว่าเวลาที่ใช้หูฟัง Audio Technica เนี่ยแล้วแบบเฮ้ยฟังก์ชันมันแบบเฮ้ยมันสู้หูฟังอื่นไม่ได้อะไรแบบเนี้ยต้องมองใหม่นะกับตัวของ ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า ซึ่งหูฟังตัวเนี้ยมันทำได้ดีมากจริงในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับส่วนเรื่องของตัวฟังก์ชันที่มาคู่กับเรื่องของการตัดเสียงรบกวนเนี่ยก็คือตัวของ Hear Through นะครับหรือถ้าใครคุ้นเคยอีกศัพท์อีกคำนึงเนี่ยก็คือตัวของ Transparency Mode ที่เวลาที่ ให้คนพูดกับเราเนี่ยแล้วเรากดฟังก์ชันตัวของ Hear Through เนี่ยเราจะได้ยินเสียงเขานะครับมันจะไม่ถูกบล็อกเสียง มันจะไม่ถูกตัดเสียงออกไปนะครับซึ่งหูฟังตัวเนี้ยมีครับเวลาที่ใช้งานเนี่ยตรงเนี้ยต้องทำความเข้าใจก่อนด้วยความที่หูฟังเนี่ยปุ่มมันเยอะมากทั้งแบบแตะแบบกดเนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า เวลาที่เราจะใช้ฟังก์ชันเนี้ยต้องกดที่หูฟังด้านไหนนะครับซึ่งเวลาที่เราใช้หูฟังอยู่เนี่ยเวลาที่เราจะเปิดตัวของ Hear Through เนี่ยเราแบบกดที่ปุ่มของหูฟังด้านซ้ายเนี่ยสามครั้งครับมันจะเข้าสู่โหมด Hear Through โดยอัตโนมัติ ซึ่งจะทำให้เราได้ยินคู่สนทนานะครับตรงนี้ซึ่งมันก็จะเป็นจังหวะแบบเราได้ยินแบบเสียงเพลงอยู่ในหูเนี่ยจางๆมากๆ เวลาที่เราใช้ตัวโหมด Hear Through แล้วก็จังหวะที่เราใช้ตัวโหมด Hear Through เสร็จเนี่ยจังหวะสักแป๊บหนึ่งตัวของหูฟังมันก็จะกลับมาเอง หรือถ้ามันไม่กลับมาเนี่ยเราสามารถกดที่หูฟังด้านซ้ายไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ตัวของที่เป็นตัวของ noise cancelling เนี่ยมันทำงานพร้อมกับเพลงเนี่ยให้มันกลับมาเล่นในระดับเสียงปกติครับตรงนั้น เรื่องเสียงของหูฟัง ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า นะครับผมว่าคุณผู้ดูก็จับทางได้แล้วว่าผมมาค่อนข้างปลื้มมากทีเดียวนะครับซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นหูฟังที่ผมได้ฟังตั้งแต่แวบแรกเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าผมคลิกกับมันมากในเรื่องของแบบเฮ้ยเราจับทางได้ว่าเสียงมันเป็นแบบ balance เสียงประมาณนี้อะไรแบบนั้น มันเป็นหูฟังที่ผมรู้สึกว่าเสียงกลางเสียงร้องอ่ะมันมีมิติในเรื่องของเสียงกลางเสียงร้องเนี่ยมันโอเคมันชัดมันหลาย ๆ ยี่ห้อที่ผมลองเนี่ยก็ชัดแต่คือหูฟังตัวเนี้ยตัวเสียงของเสียงกลางเสียงร้องเนี่ยมันจะชัดแบบมีน้ำมีนวลมันจะไม่ได้รู้สึกว่าแห้ง หรือมันแบบโดดขึ้นมาแบบที่มันเด่นเกินไป มันมีน้ำมีนวลในความเนื้อเสียงเนี่ยที่มันพอดีพอดีตรงนั้น แล้วก็ในเรื่องของตัวเสียงเบสเสียงต่ำอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นเสียงเบสเสียงต่ำที่มันมาเป็นลูกใหญ่ แต่คือมันไม่ได้แบบหูนวลจนแบบมันแบบแผ่ออกมามาก ซึ่งมันกลายเป็นว่าสมดุลเสียงของตัว Audio Technica ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า ตัวเนี้ยเฮ้ยมันดีจริงๆนะครับ อันเนี้ยคือในเรื่องเสียง ซึ่งจากที่ผมฟังนะครับตรงนี้โดยรวมผมถ้าให้คะแนนเลยนะกับกับตัวของหูฟังตัวเนี้ยในตอนที่เอาแค่เฉพาะการฟังเพลงเนี่ย อันเนี้ยผมให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะ ในเรื่องของสมดุลเสียงของหูฟังตัวนี้ครับ ทีนี้มาถึงการทดสอบในเรื่องของการใช้คุยโทรศัพท์ของหูฟัง ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า ตัวนี้ครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ซึ่งตัวของไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้เป็นลักษณะ beamforming ที่รับเสียงจากแหล่งเสียงได้โดยตรงเลยครับ ลองไปดูประสิทธิภาพของไมโครโฟนเวลาที่เราใช้หูฟังตัวนี้คุยโทรศัพท์ดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาลองตัวหูฟัง Audio Technica ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า นะครับ ในการใช้คุยโทรศัพท์อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ก็ผมเดินอยู่ริมถนนนะครับ ลองดูนะครับว่าประสิทธิภาพของตัวไมโครโฟนของหูฟังตัวเนี้ย เวลาที่เราใช้คุยโทรศัพท์ ตอนที่อยู่ในบรรยากาศประมาณนี้
ผมเดินอยู่ริมถนนนะครับ ลองดูนะครับว่าประสิทธิภาพของตัวไมโครโฟนของหูฟังตัวเนี้ย เวลาที่เราใช้คุยโทรศัพท์ ตอนที่อยู่ในบรรยากาศประมาณนี้
อยู่ริมถนนแบบนี้เนี่ยเรื่องเสียงของผมเนี่ยที่ทุกคนได้ยินอยู่ตรงเนี้ย เป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าเป็นเสียงที่มาจากตัวไมโครโฟนของหูฟัง Audio Technica ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า ตัวนี้ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในอีกบรรยากาศนึงนะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องไว้นิ่งๆนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับว่าเวลาที่ใช้ไมโครโฟนเดินคุยอยู่ประมาณนี้ เสียงบรรยากาศแบบเงียบๆเนี่ย ตัวของไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ กับตัวของ Audio Technica ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า ตัวนี้ครับ ซึ่งผมอะชอบเรื่องของการฟังเพลงของหูฟังตัวนี้ มากพอสมควรเลยครับ จริงๆเนี่ยตัว Audio Technica เวลาที่ผมได้ลองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่าเขา ทำเรื่องของ balance เรื่องเสียงตอนที่แบบเราฟังเพลงอะได้ดีเออแต่คือโดยส่วนมากเนี่ยหูฟังทุกๆยี่ห้อเนี่ยก็จะต้องมาแบบเป็นจุดตัดก็คือตอนที่เราใช้คุยโทรศัพท์นี่แหละสำหรับคนที่มองหาว่าเฮ้ยอยากได้หูฟังที่มันฟังเพลงได้โอเคด้วย แล้วก็เรื่องของการใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยมันก็แบบทำได้อยู่ประมาณหนึ่งด้วยนะ ซึ่งตอนนี้เอาจริงผมยังไม่รู้นะทุกคน ทุกคนที่ได้ยินตอนนี้ก็ได้ยินไปพร้อมๆกับที่ผมได้ยินนี่แหละว่าเสียงจากไมโครโฟนของหูฟังตัวเนี้ยเวลาที่ใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ลองดูกันนะครับว่าถ้าเราอยู่ในบรรยากาศประมาณนี้เนี่ยเสียงของไมโครโฟนของหูฟัง Audio Technica ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องเสียงไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้เป็นไงบ้างครับ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับผมเนี่ยที่เป็นคนทำทดสอบนะครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องเสียงของไมโครโฟนเนี่ยเวลาที่เราใช้พูดคุยโทรศัพท์เนี่ยอันเนี้ยทำได้ดีกว่าที่ผมคิดครับที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความเราลองมาเยอะ แล้วก็ได้ลองหูฟัง Audio Technica มาบ้างเนี่ยเราจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหูฟัง Audio Technica มักจะทำในเรื่องของไมโครโฟนเวลาที่ใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่กับการหูฟังตัวเนี้ยตัวของ ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า เนี่ยต้องยอมรับว่าตัวของไมโครโฟนเนี่ยทำได้ดีอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับ เสียงพูดเนี่ยค่อนข้างชัดครับ แล้วก็เวลาที่เราอยู่ริมถนนอย่างที่ผมทำทดสอบให้ดูเนี่ยแม้ว่าจะมีเสียง background ที่เป็นเสียงรถวิ่ง เสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งมาหลายๆคันอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย เสียงพูดของเราก็ยังชัดแล้วมันก็มีการแบบเหมือนช่วยกรองเสียง background เนี่ยออกไปได้มากพอสมควรนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอะติดอยู่นิดเดียวในเรื่องของตัวไมโครโฟนของหูฟังตรงนี้โดยรวมเนี่ยเอามันเสียงชัดมันเสียงแบบโหมันแบบเข้ามาแบบเต็มมาก แต่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่านิดนึงจริงๆ ถ้าเป็นไปได้นะ อยากให้ทาง Audio Technica ญี่ปุ่นเนี่ยเขาปรับปรุงก็คือเรื่อง character ของตัวไมโครโฟนเนี่ยเวลาที่เราพูดออกไปเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างแหลมไปนิดนึง มันจะไม่แบบไม่ได้นุ่มนวลหูอย่างที่ทุกคนได้ยินกันเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างดังแล้วมันจะแหลมแบบแผดออกมาเลยตรงนั้น อันเนี้ยเป็นเรื่องเดียวครับของตัวไมโครโฟนที่ผมรู้สึกว่านิดนึงอยากให้ปรับแก้ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะแบบแก้ที่ตัวเฟิร์มแวร์ในอนาคตก็ได้นะถ้าเป็นไปได้ตรงนั้น โดยรวมนะครับกับตัวของหูฟัง Audio Technica ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ เก้า ตัวนี้ผมชอบมากครับในเรื่องของสมดุลเสียงอย่างที่ได้บอกไป ปลื้มมากปลื้มตั้งแต่ตอนที่ฟังแรกๆเลยตรงนั้น ถ้าจะมีติดขัดอะไรไหมในการใช้งานหูฟังตัวนี้นะครับไม่ได้มีแบบเป็นจริงเป็นจังครับแค่รู้สึกว่าเรื่องของการตอบสนองของหูฟังตัวเนี้ยเวลาที่เราหยิบหูฟังตัวเนี้ยขึ้นมาใส่หูเนี่ยกว่าเสียงจะพูดว่ามัน connect เนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่แวบนึงครับอย่างตอนเนี้ยผมใส่เข้ามาเนี่ย โอเค ตอนนี้พูดแล้วว่า battery level high แล้วก็ connect ตัวของหูฟังนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าจังหวะที่มันแบบตอบสนองให้เรารู้ว่า อ๋อ มันทำอะไรอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันตอบสนองช้าไปนิดนึงครับ รวมถึงจังหวะที่เวลาที่เราใส่หูฟังเนี่ย แล้วเราถอดออกมานะครับ เวลาเราใส่หูฟังเนี่ยแล้วเราถอดออกมาเพื่อให้มันเป็น auto pause เนี่ยการตอบสนองเนี่ยผมรู้สึกว่าบางช้าไปนิดนึง อย่างเช่นเวลาที่ผมใส่หูฟังอยู่สองข้างเนี่ยแล้วผมถอดหูฟังข้างเดียวออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เพลงมันหยุดเป็น auto pause ไปแป๊บหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าจังหวะเนี่ยมันจะแบบหนึ่ง สองเอ่อมันถึงจะ auto pause ครับ มันจะแบบไม่ได้ฉับไวมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการตอบสนองช้าไปนิดหนึ่งตรงนั้นนะครับ แต่คือโดยรวมถือเป็นหูฟังที่ดีมากในเรื่องของการใช้งานในทุกๆด้านจริงๆครับ ทั้งเรื่องเสียงนะครับ เรื่องของตัว Active Noise Cancellation ที่ทำได้ดีมาก แล้วก็ในเรื่องของตัวไมโครโฟนของหูฟังที่ผมเซอร์ไพรส์มากว่าทำได้ดีกว่าที่ผมคิดนะครับ ใครที่สนใจตอนเนี้ยหูฟัง Audio Technica มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ อย่าเชื่อผมมากในเรื่องเสียงจนกว่าคุณจะได้ไปลองเองครับว่าเสียงเนี่ยถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปครับ
I wanna be somebody who makes somebody else happy, happy.
สวัสดีครับ
Oh.